สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพบกับช่อง You Max อีกแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้ พามาอยู่ในรถนะครับผมก็รถไถจอดก่อนแล้วกันทุกคนช่วงนี้ก็ มีงานนะครับ แต่ยังไม่ได้ไปเก็บก็เป็นงานโดรนนะครับ ช่วงนี้ ถ้าถ่ายก็ไม่ค่อยมีคนดูทุกคนโดรนมันก็อย่างว่าแหละ มันบอกคือรถไถมันมั่นนะนะมันดันดิน <coughs> ตอนนี้ก็อยู่ในตัวเมืองวารินนะครับ ก็ จะไปซื้อ ของเล็กๆน้อยๆที่ ดี ไอ วาย นะครับ เพราะว่า จะเอาไป adapt โดรนนะนะพี่น้องซ่อมโดรนแน่ ใช้รถไถแน่นะครับผมทุกอย่างมีเบิด ดี ไอ วาย แล้วก็ อีกสักพักหนึ่งกับพี่น้องพี่น้องจังสิได้เห็นอัน จังสิได้เห็นอัน ไปเก็บงานนะครับ เขาก็คุยกับอันเข้าใจ ห่วย คือจะมาปาดจังสิล่ะ อันก็ คือ ช่วงนี้มันเป็นช่วงข้าวโพดยืนยืดยืดตัวนะครับ ก็คือสูงอะแหละ ก็จะเป็นบินเช้าบินเย็นเลยครับ บางเจ้าก็บินเที่ยงก็บินเอาก็เอา เขาก็ได้เบิร์ดครับ ถ้าสมมติว่าลูกค้าโอเคเขาจัดให้อย่างเดียวพี่น้อง แล้วก็ว่าสิอัน คืองานก็คุยกับ ลูกค้าว่าแล้วครับ มันบ่ทันแล้วเด้พี่น้อง อันที่ว่ามั่งโพ่นอาถรรพ์นั่นก็บ่ทันแล้วเด้ แล้วก็คูณทีก็เหลือเก็บนิดหน่อยนะครับผมบ่หลายนะ แต่ว่าเพิ่นก็ เข้าใจนะครับผมทั้งอันลูกค้าเพิ่นก็เข้าใจมันเป็นดีไซน์มันก็เฮ็ดง่ายอยู่ดอกครับ แต่ว่า มันมันมันก็ มันมีสองอย่างพี่น้องก็เลยว่าเอองั้นช่วงนี้ก็ไปโดรนซะก่อนนะครับ เพราะว่ามัน คือหนอนเนาะพี่น้องหนอนลงของเพิ่นก็เข้าใจอยู่ครับ เพิ่นก็ฟ้าวนะครับผม ที่สิไปเจริญศรีครับไป ดี ไอ วาย ไปกินข้าวมาบางหันพี่น้อง ไอ้จริงๆมันเปิดแปดโมงนะครับ แต่อันนี้เพิ่งจะเจ็ดโมงนะครับผมก็ก็เลยประมาณนี้นะครับ นี่ก็แยกเจริญศรีนะครับ เลี้ยวขวานี่ก็ไป อันหนองตะโพนนะครับเลี้ยวซ้ายนี่ก็ไปสิรินธรนะครับ ตรงไปกับหม้อบนครับผมพี่น้อง ครับผมก็ บอกได้หลายคำครับบางคนมันก็อันนี้ผมจะมาบอกสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าผมจมเด้อครับเด้อ ตัดราคากันครับพี่น้องตัดราคากัน ถึง รถไถทั้งแมคโครทั้งถมที โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ้านนี้มันสิอยู่กันยากแล้วเอาดีๆแล้วเลยนะ คือ ลูกค้าก็ฉลาดครับซุมื้อนี้คือคุยคุยบ่บ่ค่อยมีคำเว้าปานใดครับคนซุมื้อนี้ บ่ได้ว่าไผดอกครับแต่ว่าคือหมายง่ายๆว่าที่ประสบการณ์ที่พ้อมานั่นนะ เอิ้นเราไปเบิ่งมื้อนี้จั่งซี้นะ เอิ้นเราไปเบิ่งมื้อนี้ปุ๊บ พอเราเว้าราคาแล้วปุ๊บ ก็ มาน่องมาแน่งมับจั่งซี้นะแบบคือเอาง่ายๆเอาเราไปสืบราคาพี่น้อง ผมบ่ได้ว่าผู้ใดเด้อครับเด้ออันนี้ผมผมแบบว่าเว้าแบบ ลอยๆนั่นนะก็คือแต่ที่ประสบการณ์ที่ผมพ้อมาพี่น้อง ผมพ้อแนวนี้ล่ะ ล่าสุดนี่ก็เอิ้นผมไปเบิ่งผมขับรถประมาณ สามสิบกว่ากิโลพี่น้องโทรเร่งผมเลยเด้ไปเบิ่งมาเบิ่งงานแหน่มาเบิ่งงานแหน่ว่าซั่นเออสิถมที่ สิเอาประมาณสักสองร้อย สามร้อยรถหรือมาเหมาเอาเพิ่นว่า ผมก็ไปเบิ่งนะครับไปเบิ่งแล้วก็ อย่างที่บอกครับ พอเฮาเว้าพอเฮาเบิ่งพอเฮาอธิบายปุ๊บ เงียบ เออเออเดี๋ยวสิปรึกษากันก่อนเอ้าแต่ก่อนอันนี้เจ้าคือบ่ปรึกษา ข่อยมาเว้าราคาแล้วเจ้าสิปรึกษาเพิ่นว่าโอ้ย อุกอ่างครับพี่น้องแต่ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกเอ้าใจไผใจมันพี่น้องแต่ว่ามันเสียเวลาเฮานั่นนะเฮาก็ เฮ็ดงานอยู่ก็โทรมาเร่งเฮาไปเบิ่งจังซี่ ผมก็เหลือใจได้บางทีบาดนี้ผ่านมาอีกมื้อนึงให้ทีมงานอีกอีกทีมงานอีกหนึ่งเฮ็ด ถามมาผมไปถามสืบราคามาเหมาเท่าใดว่าซั่น ลื่นกัน ลื่นกันสองร้อยพี่น้อง ลื่นกันสองร้อย โอ้ยเจ้าจังสิเจ้าต่อข่อยก็ได้ดอกเจ้าขอข่อยข่อยก็ให้นั่นนะแต่ว่าเจ้าคือบ่ขอข่อยนั่นนะ เจ้าขอข่อยพันหนึ่งข่อยก็ให้เจ้าได้แต่เจ้าขอนั่นนะ แต่พอเฮาบอกราคาปุ๊บเงียบกิ๊บ บ่เว้าหยังเลย อุกอ่างนำอยู่พี่น้องเอ้ย จักสิว่าจังได ก็คือว่านะเฮาเว้าหยังบ่ได้พี่น้องเฮา ผู้จังไดล่ะ บอกไปมันก็มีประโยชน์แต่ว่ามื้อนี้มันอัดอั้นใจแฮงนะมันเหลือใจคักนะเอิ้นข่อยไปเทื่อเดียวบ่ว่าเด้เอิ้นไปสามรอบนะนายโยนี่ เอิ้นไปสามรอบ จนแบบจนแบบเฮาแบบ เมื่อยนั่นนะอันรอบเดียวผมบ่ว่าดอกมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เฮาไปเบิ่งงานได้บ่ได้ มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ แต่อันนี้เอิ้นเฮาสามรอบ รอบแรกก็ประเมินราคาไปประมาณส่ำนี้เนาะเออเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่เอาเที่ยวเพิ่นสิเอาเหมา เฮาก็บอกว่าเอาเที่ยวบ่สบายใจทั้งคู่ว่าก็ใส่พอให้เบิ่งอยู่ดอกเนาะ บาดนี้ ก็ว่าเหมาซะ แม่ว่าเหมาซะ เท่าใด รอบที่สามก็ให้เอาไปเบิ่งอีกเฮาก็เว้าอยู่ประมาณเออลดลงมาอยู่ประมาณ สองพัน ครับ ลดลงมาแต่เราบ่ต่อเด้ ผมก็แปลกใจว่าเป็นหยังเราคือบ่ต่อนั่นนะ โอ้ยหาหม่องจอดบ่ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ หม่องเพิ่นมีอยู่ อัน เพิ่นบ่ต่อนะครับเพิ่นเพิ่นบ่ต่อเลยแต่ว่าปันรอบที่สามนี่ผมก็เลยว่า แม่ สามรอบอะเด้ผมมานี่ เอาจังซี่ซะ แม่อยากได้เท่าไหร่บอกมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ปรึกษาพ่ออีกทีก่อนเพิ่นว่า อ่ะโอเคตามนั้นผมก็บ่ได้ว่าหยัง ปานนี้ อีกมื้อหนึ่งผมมาซื้อ อะไหล่รถ ว่าพอรถหกล้อโผล่ออกมาจากซอยนั่น ชีพหาย บอกเลยคำเดียวว่า มึงคักบอวะจือบอวะจือบอ <laughs> โอ้ยเงือดคักพี่น้องเลย จังซี่ล่ะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาผมบ่ได้จมเลยพี่น้องผมเหลือใจนะนะครับเอาง่ายๆซะผมเหลือใจ หันว่าบ่เอาก็คือบ่เอาแต่ที่แรกก็คือจบนั่นนะครับผมบ่ได้ปานนั้นปานนั้นดอกแต่ว่า ผมเหลือใจที่ว่า คือเอื้อนผมไปดูแท้เออ ล่าสุดเอิ้นเฮาไป แล้วบ่เอาเฮานี่พี่น้องมันเหลือใจอีดีเด้ ผมก็บ่ฮู้หรอกว่าทีมงานอื่นเขาไปจักรอบ <laughs> แต่ว่าผมนี่ สามรอบเต็มๆพี่น้อง สรุปแล้ว เขาเหมาอยู่ประมาณ สองแสนกว่าบาทครับ เอาง่ายๆซะ ห่างจากราคาผมแบบสองร้อยบาทพี่น้อง ผมบอกผมเหลือใจแห้งครับอันประสบการณ์ตัวนี้ผู้ใดเคยพอแน่ครับ คอมเมนต์บอกเลยเด้อพี่น้องเลย รถไถกับบ่ปานใดหรอกครับรถไถคือส่วนมากไปพอนะครับผม ไปคุยไปคุยไปคุยปุ๊บราคา โอเคบ่โอเคก็คือตกลงภายในมือนั่นเลยนะครับรถไถนี่มันมันบ่มันบ่ยากซ้ำ ซ้ำรถดินซ้ำทนถมดินพี่น้อง ถมดินนี่บอกเลยคำเดียว ปวดสมองแห้งพี่น้องเลย ถมดินนี่ยอมแห้ง แข่งกันคักแข่งกันแน่ซุมื้อนี้ ทีมงานผู้ใดมีเงินแน่ก็ซื้อรถมาเลยนะครับมันก็ เอาง่ายๆซะ สามแสนนี่เจ้าก็ตั้งทีมของเจ้าได้แล้ว สามแสนนี่ก็ ก็ก็มีทีมได้แล้วเอาซื้อแมคโครลำหนึ่งก็ซ้ำพ่อตักนี่ก็ เท่าใดล่ะ ซ้ำพ่อตักนี่ก็ซ้ำแสนสองแสน บัก เก่านอกหรือเก่าญี่ปุ่นนี่ยังก็ว่าไปจังซี่นะครับ แล้วก็ รถดำ ซื้อเจ็ดแปดหมื่นมันก็แล่นได้พี่น้องแต่ว่าก็ทำเป็นเรื่องธรรมดานะครับซ่อมไปนะนู่นนี่แต่ว่าซุมื้อนี่เพิ่น ทีมงานหลายนะครับทีมงานหลายแล้วก็เจ๊งหลายพร้อม ผมก็สิเจ๊งผู้หนึ่งละตอนนี้ คือหลักๆคือคุยกันแล้วแล้วมัน มันมันมันบ่เป็นอย่างที่คุยนะครับ เสียค่าน้ำมันแล่นเบิ่งงานแต่ละมื้อนี่บ่แม่นน้อยๆเลยพี่น้อง คืองานมันมีมาเรื่อยๆนะครับงานแบบว่า รถไถนี่มันมีมาเรื่อยๆนะครับผมก็บ่เป็นหยังคือเฮาก็ไปแหกไว้ตอนนี้ไปแหกไว้ประมาณ เจ็ดแปด งานนะครับผมเพราะว่าผมมาบินโดรนก่อนนะครับเฮายังมีเวลาในการเฮ็ดอีกอยู่นะครับก็ไปแหกไว้ไปยังไว้จังซี่นะครับก็ก็คุยกับเพิ่นก่อนน่ะนะว่าเออผมยังบินโดรนอยู่เด้อช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเดือนนี้กับเดือนหน้านะครับผมก็จะเป็นช่วงบินโดรนนะครับก็เพราะว่าหลังจากนั้นก็บ่มีแล้วล่ะบัดนี้คือมันขึ้นฟักขึ้นหยังแล้วเขาก็บ่ค่อยบินกันแล้วครับก็เอางานโดรนซะก่อนนะครับแล้วก็ส่วนงานรถไถก็แหกไว้แหกไว้แหกไว้นะครับมื้อนี้ก็ให้ลูกน้องไปไปแหกไว้ <laughs> ไปแหกแล้วก็ไปไถเพิ่นก่อนนะครับพี่น้องก็ผมก็มาแล่นอยู่ข้างนี้นะครับก็ฝึกให้เพิ่นขับนะครับลูกน้องก็เลยก็บ่ได้ว่าอันอันนู้นนี่ดอกเพิ่นก็ค่อยๆเฮ็ดของเพิ่นอยู่นะครับจริงๆผมหวงแฮงบ่อยากให้ไผขับนะครับติดตู้แอร์มานี่แต่ว่ามันก็จำเป็นนะครับมันก็ต้องแยกร่างนะครับผมก็บ่ได้ถ่ายเพิ่นบักตากล้องนะครับที่มันถ่ายมันบ่มันเว้าๆนะครับก็เลยผมก็มาทางนี้นะครับก็แล้วนี่ก็สิไปโดรนนะครับผมไปบินโดรนนะครับเดี๋ยวซื้อซื้อของหยุดงาน ดี ไอ วาย เลยพี่น้องนี่เปิดนะครับก็เลยมาจมไปเบิ่งก่อนโอ้ยหุกอ่างให้พี่น้องเลยซุมื้อนี้บ่ได้ว่าไผเด้อพี่น้องเลยกราบขอโทษขออภัยถ้าเว้ายังบ่ถือบ่บ่ควรนะครับแต่ว่าผมผมเหลือใจแห้งนะครับพี่น้องอันรอบเดียวนี่ผมบ่ว่าดอกเออเอิ้นไปคุยไปยังได้บ่ได้ก็บ่ยังผมบ่ซีเรียสนะแต่ว่านี่สามรอบสามรอบพี่น้องจะขึ้นเบิ่งข่อยไปกลับอ่ะสี่สิบกิโลสี่สิบกว่ากิโลอ่ะไปกลับอ่ะสามรอบจะคูณไปเบิ่งที่ละบาทนี่โอ้ยอุกอังครับจะมาเฮ็ดบาปไปคักเนาะวะเออตามจริงอ่ะก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกครับมันใจไผใจมันเนาะแล้วแต่เพิ่นสิเลือกเอาแต่แต่เพิ่นแต่ว่ามันก็ผมมาผมมาเหลือใจน่ะนะพี่น้องก็เลยบ่อยากอยากบอกให้ฟังว่ามันมันธุรกิจนี่มันมันสุดยอดดีๆยอมจนใจออกครับทีมงานนะเอาเอาดีๆผมผมผมจนใจออกกับทีมงานแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเดี๋ยวจะบอกใน อี พี หน้าพี่น้องเฮ็ดงานแล้วบอกว่าเงินเงินบ่ทันพร้อมเดี๋ยวผมสิบอกใน อี พี หน้าพี่น้องมื้อนี้ละสิเว้าเลยเหลือใจแห้งเจอกับเจ้าของมาแล้วนี่โอ้ยเฮ็ดงานแทบตายเงินก็บ่ค่อยได้พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เด้อครับสวัสดีครับ